สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ มาพบกับช่องของครูองุ่นกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 4 ที่พูดถึงเรื่องสมการและคำตอบของสมการนะคะ คุณครูก็ยังคงฝึกใช้โปรแกรม OBS Studio อยู่นะคะ ถ้ามีตรงไหนขัดข้องหรือผิดพลาดนะคะ คุณครูก็ต้อง ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เราเข้าสู่เนื้อหาของคลิปที่ 4 กันเลยค่ะ เอาละนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันก่อนนะคะ ว่าคลิปที่ 4 ที่คุณครูจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ เรียนอ่านพร้อมกันก่อนค่ะ x ลบ4เท่ากับ8นะคะ สมการนี้เป็นสมการที่มีตัวแปร ตัวแปรก็คือ x นะคะ เขาบอกว่าจงหาคำตอบของสมการนี้หน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบของสมการข้อนี้คือ เอา 8 ตั้งแล้วบวกด้วย 4 หรือ 8 บวก 4 เท่ากับ 12 นะคะ ตรงจุดนี้นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเป็นเครื่องหมายอะไรคะ ลบนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาย้ายข้างมา ฝั่งนี้ให้มันอยู่ฝั่งเดียวกับเลข 8 จากลบย้ายมาฝั่งนี้ก็จะต้องกลายเป็นเครื่องหมายบวก เพราะฉะนั้นคำตอบของสมการข้อนี้ก็เลยกลายเป็น 8 บวก 4 หรือเท่ากับ 12 นั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันค่ะ y ลบ 1 เท่ากับ 9 คำตอบของสมการข้อนี้คืออะไรคะ ถูกต้องค่ะ กลายเป็นคำตอบของสมการ y ลบ 1 เท่ากับ 9 คือคำตอบก็คือเอา 9 บวก 1 คำตอบก็คือ 10 นักเรียนสังเกตเห็นว่า 1 ฝั่งนี้นะคะ 1 อยู่ฝั่งซ้ายมือ อยู่ติดกับตัวแปรเป็นเครื่องหมายลบ เมื่อย้ายไปอีกฟากหนึ่งก็จะกลายเป็นเครื่องหมายบวกค่ะ ส่วนหลักการต่างๆ คุณครูจะพูดชัดเจนในคลิปต่อๆไปนะคะ เบื้องต้นให้นักเรียนพอเห็นภาพการหาคำตอบของสมการที่มีลักษณะของเครื่องหมายลบ เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดคุณสมบัติต่างๆ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันคลิปต่อๆไปค่ะ มาดูตัวอย่างข้อต่อไปกันเลยค่ะ ฝั่งนี้นะคะเป็น 7 เท่ากับ a ลบ 4 นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า ข้อที่คุณครูกำลังจะยกตัวอย่างนี้นะคะ มันแตกต่างจาก2ข้อแรกอย่างไรนะคะ คือมันสลับข้างกันนะคะ2ข้อแรกเนี่ย ตัวแปรจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะส่วนข้อที่คุณครูกำลังจะยกตัวอย่างตัวแปรอยู่ทางขวามือค่ะ นักเรียนลองเดาได้ไหมคะว่าคำตอบของสมการข้อนี้คืออะไร คำตอบของสมการข้อนี้ก็คือ คำตอบของสมการ7เท่ากับ a ลบ4คือ7บวก4ได้11นะคะเราจะตอบว่า7บวก4หรือ11ก็ได้นะคะที่คุณครูเขียน7บวก4เพื่อให้นักเรียนเห็นภาพว่าหาคำตอบของสมการข้อนี้อย่างไรนะคะข้อนี้ก็ใช้หลักการเดียวกันค่ะ นักเรียนก็ย้ายลบ4ลบ4มันอยู่ฝั่งเดียวกับตัวแปรย้ายไปหาอีกจำนวนหนึ่งที่อยู่ทางด้านซ้ายมือก็กลายเป็น7ตั้งและบวกด้วย4เท่ากับ11นะคะเรามาดูตัวอย่างต่อไปกันค่ะ12เท่ากับ a ลบ2นักเรียนพอจะเดากันได้ไหมคะว่าคำตอบของสมการข้อนี้ก็คืออะไรคะ คือ ถูกต้องค่ะ12บวก2เท่ากับ14นะคะ นักเรียนเห็นภาพแล้วนะคะถ้านักเรียนเจอสมการที่มีเครื่องหมายลบ ให้ย้ายไปอีกฟากหนึ่งให้กลายเป็นเครื่องหมายบวกนะคะ ต่อไปตัวอย่างต่อไปค่ะตัวอย่างที่2นะคะ โจทย์มีอยู่ว่า x ลบ14เท่ากับ18นักเรียนลองพิจารณาสิคะว่าคำตอบของสมการข้อนี้ก็คืออะไรคะ ถูกต้องค่ะ32รอบนี้คุณครูจะไม่เขียนให้ดูแล้วว่า32มาจากไหนถ้านักเรียนย้อนไป32ก็เกิดจากเอา18บวก14ได้32นะคะ เห็นภาพแล้วนะคะต่อไป ตัวอย่างต่อไปค่ะ y ลบ21เท่ากับ29คำตอบของสมการข้อนี้ก็คืออะไรคะ คือถูกต้องค่ะคำตอบของสมการข้อนี้คือ50แล้ว50มาจากไหน50ก็มาจากอะไรคะ29แล้วบวกด้วย21คำตอบก็เลยได้50นะคะ มาดูตัวอย่างต่อไปกันค่ะ 17 เท่ากับ a ลบ 14 คำตอบของสมการข้อนี้คืออะไรเอ่ย เรียนนึกกันออกแล้วใช่ไหมคะคำตอบของสมการข้อนี้ก็คือ 31 ถูกต้องค่ะเยี่ยมมากเลย 31 เกิดจากอะไร เกิดจาก 17 บวกด้วย 14 นะคะ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ 22 เท่ากับ a ลบ 12 คำตอบของสมการข้อนี้ก็คือ โหง่ายมากเลยใช่ไหมคะตอบพร้อมกันเลยตอบ 34 ค่ะ 34 เกิดจาก 22 บวกกับ 12 คำตอบของเราก็เลยได้ 34 นะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ กิจกรรมที่คุณครูจะให้เรียนได้ฝึกคือกิจกรรมที่1นะยกตัวอย่างเช่นคำตอบของสมการ โทษทีค่ะ z ลบ8เท่ากับ 10คำตอบของสมการคือ 10 บวก 8 เยี่ยมมากค่ะ ต่อไปเราลองมาดูข้อ 1 กันนะคะ คำตอบของสมการ x ลบ5เท่ากับ 8 คำตอบของสมการข้อนี้ก็คือ 8 บวก 5 นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะคำตอบของสมการ x ลบ16เท่ากับ 9 คำตอบของสมการข้อนี้ก็คือ 9 บวก 16 ต่อไปพิจารณาข้อที่ 3 พร้อมกันค่ะ อ่านโจทย์พร้อมกันเลยนะคะคำตอบของสมการ b ลบ5เท่ากับ 7 คำตอบของสมการข้อนี้คือ ถูกต้องค่ะ 7 บวก 5 นะคะ ต่อไป ข้อที่ 4 ค่ะคำตอบของสมการ m ลบ6เท่ากับ 15 คำตอบของสมการข้อนี้ก็คือ สุดยอดไปเลยค่ะ 15 บวก 6 นั่นเองนะคะ เราพิจารณาข้อต่อไปเลยค่ะ คำตอบของสมการ g ลบ2เท่ากับ 12 คำตอบของสมการข้อนี้ก็คือ เก่งมากค่ะ12บวก2นะคะ ต่อไป ข้อที่6ค่ะอ่านโจทย์พร้อมกันเลยค่ะ คำตอบของสมการ14เท่ากับ c ลบ7คำตอบของสมการข้อนี้ก็คือ14บวก7เยี่ยมมากค่ะ และข้อต่อไปนะคะคำตอบของสมการ9เท่ากับ j ลบ3คืออะไรคะ เก่งมากค่ะคำตอบของสมการนี้ก็คือ9บวก3นะคะ นักเรียนได้เห็นภาพเบื้องต้นแล้วนะคะว่านักเรียนไปเจอสมการไหนที่มีเครื่องหมายลบ อย่างตัวอย่าง บนสไลด์นี้นะคะก็ให้นักเรียนใช้เครื่องหมายบวกเป็นคำตอบได้เลยนะคะต่อไปเข้าสู่กิจกรรมที่2ค่ะ คำตอบของสมการ z ลบ8เท่ากับ10คำตอบก็คือ18 18มาจากไหนคะ18ก็เกิดจาก10บวก8เยี่ยมมากค่ะ ต่อไป คำตอบของสมการ x ลบ5เท่ากับ8คำตอบของสมการคืออะไรคะ คำตอบก็คือ13 13เกิดจากอะไร13ก็เกิดจาก8บวก5เก่งมากค่ะ ต่อไปข้อที่2คำตอบของสมการ x ลบ16เท่ากับ9คำตอบของสมการข้อนี้ก็คือ เยี่ยมมากๆเลยค่ะคือ25 25เกิดจาก9บวก16นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่3คำตอบของสมการ b ลบ5เท่ากับ7คำตอบคืออะไรคะ คำตอบก็คือ12 12เกิดจากอะไรเกิดจากตัวเลข7บวก5เท่ากับ12เก่งมากค่ะ ต่อไปข้อที่4คำตอบของสมการ m ลบ6เท่ากับ15คืออะไรเอ่ย โอ้เยี่ยมมากๆเลยค่ะคำตอบของเราก็คือ21 21เกิดจาก15บวก6ต่อไปนะคะข้อที่5ค่ะคำตอบของสมการ g ลบ2เท่ากับ12คำตอบของสมการข้อนี้คือโอ้เริ่มเก่งแล้วนะคะตอบ14ค่ะ14เกิดจาก12บวก2ได้ 4 เยี่ยมมาก ต่อไปข้อที่ 6 คำตอบของสมการ 14 เท่ากับ c ลบ 7 คำตอบของสมการข้อนี้ก็คือ 21 เก่งมากค่ะ 21 เกิดจาก 14 บวก 7 นะคะ ต่อไปข้อที่ 7 คำตอบของสมการ 9 เท่ากับ j ลบ 3 คำตอบของสมการคือ เยี่ยมมากเลยค่ะ 12 12 เกิดจาก 9 บวก 3 นะคะ เยี่ยมมากเลยนะคะ ต่อไป นักเรียนอย่าลืมหยิบใบงานต่างๆที่ครูแจกไปนะคะ ขึ้นมาจดตามหรือว่าฟังให้เข้าใจก่อนแล้วเรียนค่อยกลับไปทำทีหลังก็ได้นะคะ อ่านหน้านี้พร้อมกันเลยค่ะ การหาคำตอบของสมการที่อยู่ในรูป x ลบ a เท่ากับ b เมื่อ x แทนตัวแปร a b แทนจำนวนใดๆ วิธีการหาคำตอบของสมการแบบนี้คือ ใช้วิธีการ x เท่ากับ b บวก a นะคะ เก่งมากเลยค่ะ ดูอีกนิดนึง อ่านโจทย์พร้อมกันเลยค่ะ x ลบ 8 เท่ากับ 34 คำตอบของสมการข้อนี้ก็คืออะไรเอ่ย คำตอบของสมการข้อนี้ก็คือ 34 บวก 8 คำตอบของสมการข้อนี้ก็คือ 42 นั่นเองนะคะ และข้อต่อไปค่ะ y ลบ 11 เท่ากับ 20 คำตอบของสมการข้อนี้ก็คือ เอา 20 บวกด้วย 11 คำตอบของสมการข้อนี้ก็คือ 31 นะคะ นักเรียนคะสำหรับคลิปนี้นะคะคุณครูก็ได้อธิบายลักษณะการหาคำตอบของสมการที่มีเครื่องหมายลบนะคะ เราก็จะใช้วิธีการย้ายข้างให้เป็นเครื่องหมายบวกนะคะ ส่วนเรื่องของการตรวจคำตอบ หรือส่วนของเรื่องคุณสมบัติต่างๆเนี่ยคุณครูจะมีโอกาสได้อธิบายในคลิปต่อๆไปนะคะ ซึ่งตรงจุดนี้คุณครูจะได้ให้นักเรียนได้เห็นภาพรวมของการหาคำตอบของสมการที่มีเครื่องหมายลบอยู่นะคะ และสำหรับนักเรียนที่เกิดข้อสงสัยนะคะ และยังฟังคลิปไม่ทัน นักเรียนสามารถ เอาโทรศัพท์สแกนที่ QR code นะคะ แล้วก็จะลิงก์ไปยัง YouTube ของคุณครูนะคะ นักเรียนก็สามารถศึกษา คลิปนี้ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วถ้ายังศึกษาและยังเกิดข้อสงสัย หรือมีอะไรจะซักถามนะคะ นักเรียนก็สามารถ คอมเมนต์ไปใต้คลิปได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปดีๆจากคุณครูต่อไปค่ะ